พระศาสดาตรัสว่าทานสองอย่างนี้คืออามิสนะอามิสทานกับธรรมทาน ภิกขุทั้งหลายบรรดาทานสองอย่างนี้ธรรมทานเป็นเลิศ การที่เราให้ทานคืออามิสกับการที่เราให้ทานคือธรรมะเนี่ย ธรรมทานเป็นเลิศ ภิกขุทั้งหลายการแจกจ่ายสองอย่าง คือการแจกจ่ายอามิส หนึ่งการแจกจ่ายธรรมะหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายบรรดาการแจกจ่ายสองอย่างนี้การแจกจ่ายธรรมะเป็นเลิศ การแจกจ่ายธรรมะเป็นเลิศกว่า ทั้งหมดเพราะคนที่ รับธรรมะไปแล้วย่อมได้มาซึ่งอมตะคือความไม่ตาย ภิกขุทั้งหลายการอนุเคราะห์สองอย่างนี้ คือการอนุเคราะห์ด้วยอามิสหนึ่ง การอนุเคราะห์ด้วยธรรมะหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายบรรดาการอนุเคราะห์สองอย่างนี้การอนุเคราะห์ด้วยธรรมะเป็นเลิศ